นัทกับผู้
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง Nutji Jira ค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 5 แล้วสำหรับช่วงนัดกับผู้ค่ะ และผู้ชายที่นัทจะพูดในวันนี้นะคะ ทุกคนขึ้นต้นด้วยคำว่าหลัวค่ะแซ่หลัวนะคะ ทุกคนแซ่หลัวในประเทศจีนเนี่ยมีเยอะมากๆ แต่คนนี้วันนี้ขอแซงคิวนะจ๊ะ นั่นก็คือคุณพี่หลัวเจิ้งนั่นเองค่ะ หลัวเจิ้งนะคะทุกคน วันนี้ใครที่กำลังชื่นชอบ อยากรู้ผลงานว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณจะได้รู้ทั้งประวัติผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามค่ะ เอาเป็นว่าอย่ารอช้านะคะ ทุกคนเรามาทำความรู้จักประวัติย่อๆของคุณพี่หลัวเจิ้งกันค่ะ หลัวเจิ้งนะคะทุกคนเกิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 1995 ค่ะ ส่วนสูง 183 เซนติเมตร น้ำหนัก 57 กิโลกรัมโดยประมาณค่ะ คุณพี่หลัวเจิ้งเนี่ยคือเริ่มต้นการเข้าวงการนะคะ โดยการเดบิวต์เป็นนักร้องค่ะทุกคนคะ ได้เข้าร่วมรายการ Idol Producer ปี 2018 จากค่ายไอฉีอีนะคะ ที่เขาจัดทำขึ้นมานะคะ และตัวเขาเองเนี่ยก็ได้เดบิวต์ใช้ชื่อวงว่า Mavericks Boy นะคะ ทุกคนอ่านชื่อถูกไหมไม่รู้นะคะ ชื่อวงนี้ละค่ะเดี๋ยวนะจะขึ้นให้ แล้วก็ปล่อยซิงเกิลออกมานะคะ ทั้งหมด 3 ซิงเกิลค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ในต้นสังกัดนี้ค่ะ อ่านไม่ถูกเช่นเคยค่ะ แต่เดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะสำหรับงานอดิเรกเขานะคะ ทุกคนเล่นบาสค่ะ ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ทำอาหารค่ะ คือชะนีอย่างเราคือรอดไปแล้วทุกคนเพราะว่ามีหลัวทำอาหารเก่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขามีผลงานที่น่าติดตามอะไรบ้างสำหรับตัวหลัวเจิ้งเองนะคะ เริ่มต้นการเป็นนักแสดงแบบจริง ๆ จังๆเนี่ยในปี 2019 ค่ะ และซีรีส์ที่เขาเล่นเรื่องแรกในปี 2019 นะคะ ทุกคนซีรีส์เรื่อง Fall in Love ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นแนวดราม่าค่ะทุกคนค่ะหลัวเจิ้งเนี่ยก็เล่นเป็นนักแสดงสมทบนะคะ เรื่องที่ 2 นะคะ คือเรื่อง Rules of Souvenir ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นแนวโรแมนติกดราม่าเช่นกันค่ะ ตัวหลัวเจิ้งเนี่ยก็ยังคงเป็นนักแสดงสมทบอยู่นะคะทุกคน ต่อกันด้วยปี 2020 ค่ะ ซีรีส์เรื่อง Boom Boom นะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นแนวเหมือนวัยรุ่นที่ต้องเดินตามหาความฝันเป็นนักร้องไอดอลประมาณนี้นะคะทุกคนคะ เรื่องนี้วัยรุ่นเยอะใครที่อยากไปติดตามเดี๋ยวนัทขึ้นช่องทางการติดตามให้นะคะ ต่อกันด้วยซีรีส์เรื่อง Girlfriends ค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะทุกคนคะ ก็ใครที่สาวกแนวโรแมนติกอยู่แล้วก็น่าจะผ่านหูผ่านตาซีรีส์เรื่องนี้มาแล้วนะคะ บอกเลยว่าพอไปได้ ตอนอาจจะดูเยอะนิดนึงแต่ว่าก็ดูได้นะคะทุกคน เรื่องต่อมาค่ะใช้ชื่อเรื่องว่า Passionate Love นะคะ เรื่องนี้หลัวเจิ้งของเราเนี่ยคือรับบทเป็นน้องชายของพระเอก ใครที่คิดภาพไม่ออกซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นแนวโรแมนติกค่ะทุกคนนางเอกของเราเนี่ยเป็นโรคที่นอนแล้วชอบเดินละเมอเดินฝันอะไรประมาณนี้ ซึ่งพระเอกของเรากับนางเอกเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าดีเลิศเคมีลงตัวใครที่ชอบซีรีส์ฟินๆก็ไปตามดูนะคะ ก็มีบางฉากบางตอนที่หลัวเจิ้งเราโผล่ออกมาเรียกได้ว่าความหล่อคูณ2คูณ3เรื่องนี้สำหรับนัทนะคิดว่าเรื่องนี้เขาหล่อสุดๆแล้วนะคะ เพราะว่าก็ได้ติดตามเรื่องนี้แหละและในปี 2021 ของเราที่ผ่านมานะคะ ทุกคนเขาเนี่ยก็รับซีรีส์พีเรียดนะคะ ใช้ชื่อซีรีส์เรื่องนี้ว่าใครที่อยากไปดูนะคะ ตามไปดูได้ในแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ ตัวนัทเองเนี่ยยังไม่ได้ไปดูซีรีส์เรื่องนี้ เห็น teaser อะไรผ่านๆตามมาแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันเป็นยังไง ใครที่ดูแล้วนะคะ ก็รบกวนรีวิวมาสัก 3 บรรทัดใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ในปี 2021 ที่ผ่านมา เรื่องที่เป็นกระแสมากๆ และเรื่องที่นัทเนี่ย ติดหนึบเขามากๆนะคะ นั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Make My Heart Smile ค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งมันเป็นซีรีส์โรแมนติก เราอะมันสาวโรแมนติก เราอะมันสายโรแมนติกอยู่แล้ว แล้วซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นแนวโรแมนติกวัยรุ่น คือทุกคนน่ารักมากๆ ผู้ชายในเรื่องนี้ก็ดีมากๆนะคะ ก็ตัวหลัวเจิ้งเราในซีรีส์เรื่องนี้นะหล่อรวย หุ่นดี คือฉลาดด้วยประเด็นนะคะ ใครที่ยังไม่ดูแนะนำให้ไปดูนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้จบดีจบ happy ending แล้วเป็นความรักที่แบบน่ารักสดใสนะคะ ตัวนางเอกของเราเนี่ยเป็นฝาแฝดค่ะทุกคน และเรื่องต่อมาในปี 2022 นี้ ชื่อเรื่องว่า Nothing But You ค่ะ เรื่องนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ไปดูก็ตามไปดูซะนะคะ เอาใจสาวกคนชอบซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นิดๆ เดี๋ยวจะมา spoil เรื่องสั้นๆให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันเป็นมายังไง ตัวหลัวเจิ้งของเราค่ะ ทุกคนก็คือเป็นผู้ชายเป็นนักธุรกิจหล่อรวยอยู่ในมุมของเขานี่แหละ แต่นางเอกของเราค่ะ ดันมีฝาแฝด2คน และฝาแฝดคนที่เป็นพี่สาวของเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุทำให้เธอเนี่ยต้องเข้ามาแทนพี่สาวของเธอปลอมตัวมาเป็นพี่สาวของเธอ แต่ว่าตัวหลัวเจิ้งของเราเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าเธอเนี่ยเป็นน้องสาวที่ปลอมตัวมา และความใกล้ชิดสนิทสนมกันต้องทำงานอยู่ด้วยกันบริษัทเดียวกันนะคะทำให้เกิดความรักความใคร่ขึ้นมาค่ะทุกคน ถามว่าหวานไหมหวานมาก แล้วเรื่องนี้ถูกจริตคนไทยไหมถูกแน่นอนทุกคนเพราะว่า ตัวหลัวของเราเนี่ยนอกจากจะฉลาดแล้วนะคะ ความเจ้าเล่ห์คือมาเต็มเวอร์ เวอร์แบบเวอร์สุดๆ ใครที่ยังไม่ตามไปดูต้องตามนะคะ เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้กำลัง on อยู่ที่แอปพลิเคชัน iQIYI และก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะคะที่นัทเนี่ยมาทำนัทกับผู้ Ep.5 ของหลัวเจิ้งค่ะ เพราะว่าเขาหล่อค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ตามไปดูผลงานที่ผ่านๆมานะคะ ก็สามารถไปติดตามดูได้เนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะนัทจะมาฝากช่องทาง ใครที่เล่นเวยป๋ออยู่นะคะ หรือว่า IG อยู่นะคะ สามารถติดตามคุณพี่เขาได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ค่ะ คือทุกคนค่ะ เขาบอกว่าหลัวเจิ้งของเราเนี่ย คือเรียกได้ว่าเป็นบิดาเมียแฝด เพราะว่าสองเรื่องที่ผ่านมาปีที่แล้วกับปีนี้นะคะ คือนางเอกของเราเนี่ยเป็นเหมือนฝาแฝดกันทั้งสองเรื่อง เขาก็เลยยกให้หลัวเจิ้งของเราเนี่ยเป็นบิดาเมียแฝดค่ะทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้หอมปากหอมคอ ใครมีรายละเอียดเยอะกว่านี้ ใครมีอะไรอยากจะเม้นกว่านี้ หรืออยากจะขอหลัวคนไหนถัดไปนะคะ ก็เม้นกันมาได้ จะพยายามทำให้นะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Nutji Jira ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 6 และจะเป็นใครต้องมาลุ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า